สวัสดีครับพัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นเลื่อยชักไร้สายไร้แปรงถ่าน Infinity P20 แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 20 โวลต์นะครับ รอบระยะการชักนะครับ 3,200 ครั้งต่อนาทีนะครับ ระยะชักของใบมีดนะครับ ให้ความยาวสูงสุดถึง 22 มิล นะครับ มีด้าม นะครับเป็นยางกันลื่นสำหรับเวลาเราเลื่อยไม้นานๆนะครับ ก็จะทำให้ไม่เมื่อยล้านะครับ แบตเตอรี่นะครับสามารถใช้ร่วมกันนะครับ ทั้งรุ่น E20 หรือว่า P20 นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่แบตเตอรี่ดูนะครับ ใส่แบตเตอรี่ดู สามารถซื้อแบตเตอรี่กับที่ชาร์จได้ทั้งรุ่นที่เป็น P20 หรือว่า E20 มีระบบ Safe Mode นะครับ เพื่อป้องกันการใช้งานเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าเราไม่กดสวิตช์ตัวนี้ เราก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ตัวเปลี่ยนใบนะครับเป็นระบบ Quick Lock นะครับทำให้เราเปลี่ยนใบง่าย นะครับ เปลี่ยนใบง่าย กดหมุนนะครับ ใส่ตรงล็อก แล้วก็ปล่อย แค่นี้คือการเปลี่ยนใบมีดได้ง่าย อุปกรณ์ที่แถมในกล่องมานะครับ จะมีตัวเครื่องนะครับ พร้อมใบเลื่อยนะครับ2ขนาดก็คือตัวสีขาวสำหรับตัดท่อ PVC หรือว่าตัดเหล็กนะครับ ส่วนสีดำนะครับสำหรับตัดไม้ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆพัมคินช็อปคุ้ม 3 ต่อ คืนกำไรปลายปีนี้ ต่อที่ 1 ซื้อสินค้า 2 ชิ้นลดทันที 5% ซื้อ 3 ชิ้นลด 10% ต่อที่ 2 รีวิวดี แจกคูปองเพิ่ม เพียงรีวิวสินค้าพัมคินในช่องทางใดก็ได้ รับคูปองส่วนลดทันที 200 บาท ต่อที่ 3 ช็อปครบ 3,000 แถมเสื้อพัมคินลาย Limited Edition โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมเท่านั้นห้ามพลาดของแถมมีจำนวนจำกัด